นะครับ ใช้ชื่อคนอื่นเขามาแอบอ้างโน่นที่โน่นที่ที่นี่สร้างแต่ความเดือดร้อน และแล้วราชบุตร พร้อมด้วยเจ้าขนุน ก็มาพบกับพวกขุนโจรกฤษณะ
ไอ้เนี่ย ตัวสำคัญเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เอ้าเขามาให้รางวัลมึงกันนะ
ขอบคุณครับ ตกใจสินึกว่าศัตรูมา ขอบคุณครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับขอบคุณครับอะไรนะฮะ
ขอบคุณนะครับ
ไม่กล้าถอดแว่นครับเดี๋ยวความหล่อมันกระจาย ขอบคุณครับ
ให้อยู่ในกรอบแว่นไหมอะความหล่อ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ใส่ไว้ใส่ไว้ เดี๋ยวจะกระจายมาติดกูเข้า
เอา น้องเบลมาด้านนี้เลยเบลทางฉาก
ขอบคุณครับ
นี้
แต่รับตังค์ก่อนเว้ย
ใส่แว่นทำไม
รับไปสิวะใครก็ว่ามึงวะน่ะ
เวรกรรมนานๆจะแต่งหล่อแม่งให้กูใส่แว่นนี่
ใส่แว่นดีแล้ว
แม่เขาจะจำหน้ากูได้ไหมเล่า
ทำไมถึงดีอ่ะ
ก็นี่ก็อย่างที่มันบอกเดี๋ยวคนจำได้
<laughs> มึงจะพูดอะไร
เดี๋ยว
ไปให้ตรงที่แคบแล้วมันจะเดินไปยังไงแล้ว
ช่วยเร็วเร็วขนุน
เดี๋ยวเคลียร์
ทุลักทุเลนะพวกมึงเนี่ย
ขอบใจมากติดอีกแล้วขนุน
ถอดแม่งทำไม
ขนุน
ช่วยเขาหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เบลเบล
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะ
ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้จ้า
ใครเขามาลำอะไรเลอะเทอะพื้นเวทีหมดเนี่ย
ลำโชว์
โชว์มันไม่ต้องเลอะก็ได้โชว์สวยๆอ่ะ
เป็นมงคลดีดอกไม้หรือเปล่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดอกดาวเรืองเนี่ยนะ
เออเป็นสิริมงคล
ลิเกเราจะได้เจริญรุ่งเรืองเนาะพี่เนาะ
ใช่แล้ว
ไม่สู้แล้วขนุนกลับเถอะ
ฮะ
ถอยทัพเถอะ
ทำไมถอยทัพท่านล่ะ
ฮะ
ถอยทัพทำไม
ไม่มีมืดถือมีด
ไม่มีมือถือมีด โอ้นั่งกันตาตั้งกรอบไม่ช่วยกันเลย
เฮ้ย ไอ้หนุ่มรูปงาม จะแนะนำตัวให้รู้จัก
ท่านเป็นใคร
พี่เห็นกองทัพใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ กูคือผู้นำให้นามว่าขุนโจรกฤษณะ <laughs>
เจอมึงก็ดีแล้ว
อ๋อ
ที่กูมาวันนี้กูต้องการปราบคุณโจรกฤษณะ
ได้เลย
อยากจะรู้ว่าบุรุษเบื้องหน้า ท่านเป็นใคร
ชร้อยว่าจะได้ยินไม่ชัด จะแนะนำตัวให้ฟัง ฟังชัดๆกูให้นามว่าขุนโจรกฤษณะ
นี่
ระวัง
เจอก็ดี
ได้เลย
กองโจรกฤษณะ
เออ
ที่เจรจาอยู่มึงคือใคร
มันเข้าใจกูไหมเนี่ย
โอ้โหพี่ไอ้นี่ชื่อกฤษณะครับ
คนนี้เหรอกฤษณะ
ครับ
ว้าย
ระวังนะขนุน
นี่ที่ผายกูพูดต่างจากมึงตรงไหนเนี่ย
น้ำเสียงไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันด้วย
เออ
ผมเองพี่กฤษณะ
มึงพงท่านเจอขุนโจรกฤษณะแล้วพระเจ้าค่ะ
มันปลอมตัวมาใช่ไหม
มันปลอมตัวเมื่อกี้เนี่ยเกือบแล้ว
ไม่เป็นไร
เกือบหลอกฟันกระหม่อมฉันแล้ว
ถ้างั้น เดี๋ยวเราเข้าไปเจรจาเอง
เข้าไปเจรจาเลย
เฮ้ยมัวแต่ชักช้าเดี๋ยวขโมยดวงแม่งเลย
เฮ้ย กูไม่ยอมหรอกจะมาเข้าฝันกูใช่ไหม
ไม่ได้นะ ดวงแก้วแม่เขาเอาไปแล้วเขาจะเอาแม่ที่ไหนไหว้
คนละดวง มึงนี่มั่วไปหมด
ดูข่าวมั่งปะเนี่ยกูเนี่ย
ไอ้คุณโจรกฤษณะ
เออ
มึงคิดผิดนะ
ทำไม
ที่จะมาทำศึกทำสงคราม กับเราอัศนัย
มึงแน่แค่ไหนวะ
<laughs> มึงลองมองดูกูให้ดีสิวะ
ดูอยู่ มันจะมาลงใส่กูไหมเนี่ย
<laughs> สีหน้ามึงออกมึงกลัวกูใช่ไหมคุณโจรกฤษณะ มึงลองมองดูให้ดีสิแล้วมึงจะรู้ว่ากูอัศนัยเนี่ยไม่ธรรมดาเว้ย
แค่ไหนวะ
เอาแล้วบินแล้วบินแล้ว
เฮ้ยแล้วมึงไม่ช่วยวะ
บินเลย
ชักยืนแช็คอะไร
มันมีวิชา นี่ขนาดยังไม่ได้สู้เลยมันทำของใส่กูแล้วเนี่ย
กูยืนเฉยๆยังไม่ได้ทำอะไรใส่มึงเลย
ไปคุยกับมันก่อนขนุน
เฮ้ย
เจรจาก่อนเลย
กูพร้อมรบแลกชีวิตแลกด้วยชีวิตเว้ย
ระหว่างการสู้รบ
ทำไม
ถ้าเกิดเจ้ากูชักเนี่ยอย่าซ้ำนะ
เฮ้ยกูมีศักดิ์ศรีไม่ซ้ำเว้ย
เข้ามา
ข้ามเลย
เอา
เฮ้ย เฮ้ย
นี่คนเดียวพอแล้ว
ร้ายกาจเว้ย
เข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเนี่ย
เฮ้ย คนละซ้ำก็ไม่ได้มา
ปีกมันวุ่นวายว่ะ
ไม่ใช่
ถูกแล้ว
โถ่เอ้ย
ไอ้หนุนเห็นท่าไม่ดี
อย่าอยู่แล้วมึงเอาระเบิดไปแดก
ไล่เยี่ยมกันเฮ้ย พวกขุนโจรกฤษณะตกใจ วิ่งหนีไปหมดเลยครับ ส่วนทางด้านไอ้หนุนโชคร้ายพี่น้อง โดนระเบิดตัวเองเสียชีวิต
ไปไหนกันหมดแล้ว
โอ้ ตายจริงเปล่าล่ะ
ขนุน
โอ้โห
ขนุน เอ้า ขนุน มานอนอะไรเนี่ยขนุน ขนุน
เอาแล้วครับ
ขนุน
เฮ้ย
ตูดใครยังเหม็นมาก
<laughs> นั่งหลายคน แล้วมานอนคว่ำอะไรตรงนี้เนี่ยขนุนฮะ ทำอะไรไปเนี่ย ของเรา
ไอ้เปล่า
ใช่
เดี๋ยวเก็บไว้ให้
เอ้ย ของเราเอง
ฮะ
ของเราจำได้มีแบงค์ร้อยกับแบงค์20
นั่นแหละ เออแหละเดี๋ยวเก็บไว้ให้
ขนุนไปช่วยไว้ทำไมเนี่ย
ช่วยพระองค์
จะมาช่วยเราอัศนัยที่ไหนแล้วขนุนไม่เห็นหรือไงเนี่ยเราอัศนัยก็จะตัดหัวให้คุณโจรกฤษณะเลย มันล้มไปแล้วเนี่ย มันล้มไปอย่างนี้เลยแล้วอัศนัยก็เลยจะฆ่าขนุนมาปาระเบิดอะไรมันหนีไปหมดเลยเนี่ย
เป็นแบบนั้นเหรอ
เออ นี่แป๊บ แป๊บ ไอ้คุณโจรกฤษณะ
ขยันโดด โดดพวกมึงก็ไม่ต้องโดด
แป๊บ ไอ้คุณโจรกฤษณะ ทางไหน
ตรงนู้น
มันอยู่นู่น
ตรงนู้น
ถ้ามึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็เฮ้ย ยกพวกกลับมาอีกสิวะ
มาแล้วครับขุน
ไอ้
ได้เลย
โจร เอาแล้วตัวใครตัวมันแล้วครับ
เว้ย โมโหไว้ อีกนิดเดียวนะ จะฆ่าอัศนัยได้แล้ว เดี๋ยวรับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน <laughs> เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณครับ